นี้แนนก็จะมาสอนสร้างแคมเปญทดสอบกลุ่มเป้าหมายนะคะ แบบหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งนะคะอันนี้เราจะมาทดสอบกลุ่มเป้าหมายค่ะ เป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งทำยังไงนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยค่ะ แล้วก็ให้เรากดสร้างที่ตัวเขียวๆตรงนี้นะคะ กดสร้างเข้าไปเลยค่ะอ่ะส่วนมากเราก็จะยิงแบบข้อความกันอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เลือกที่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราตั้งชื่อแคมเปญปกตินะคะ แล้วก็อ่ะ ซี บี โอ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลอยู่แล้วยิงมานานแล้วเพจนานแล้วนะคะ มีข้อมูลลูกค้ามี data โอเคแล้วก็เปิดได้ค่ะแล้วก็กดถัดไปค่ะ อันนี้นะคะ ชื่อชุดโฆษณานะคะ เนี่ยชุดนี้เราจะทดสอบด้วยกลุ่มไหน อ่ะเราเจาะจงไปเลยแล้วกันอันนี้สมมติเป็นกลุ่มลิปสติก โอเค กลุ่มลิปสติกหญิง อ่ะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นวัยทำงานหน่อยก็คือยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าแบบนี้นะคะเราก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราจำง่ายขึ้นเนาะเราก็เลือกแอปแล้วส่งข้อความตรงนี้ อ่าโอเคเราก็เลือกเพจให้เรียบร้อยนะคะเลือกเพจเรียบร้อยแล้วมาใส่งบประมาณค่ะเราจะให้แคมเปญนี้งบประมาณเท่าไหร่ วิธีคิดก็คือเราขายสินค้าอยู่ในประมาณไหนเนาะราคาประมาณไหนถ้าของในเนี่ยมันสามร้อย up อย่างเงี้ยเราก็จะใส่แคมเปญละสามร้อยไปหรือแคมเปญละห้าร้อยก็ได้นะคะนี่แล้วแต่เรา แต่นี้นายจะใส่สามร้อยเพราะเดี๋ยวแนนจะเอ่อโคนอีกเยอะนะคะอันนี้ก็ให้เราตั้งเวลาไปนะคะ หลังเที่ยงคืน เราก็จะตั้งเป็นเที่ยงคืนก็ได้เพื่อที่จะให้มันวิ่งครบวันนะคะนี้ค่ะกลุ่มเป้าหมายอันนี้ข้ามไปก่อนนะคะ มันเป็นกลุ่มเป้าหมายของพวก retarget และ lookalike พวกนั้นนะคะ เรามาตรงนี้เลยค่ะตำแหน่งที่ตั้งอ่ะให้เรามาเลือกตรงนี้เลยค่ะ คนที่จะใส่ตำแหน่งนี้อ่ะประเทศไทยตรงนี้นะคะ แล้วก็อายุค่ะ เราก็มาเลือกอายุที่เราตั้งไว้เลย เพศเราก็จะเลือกเป็นเพศหญิงถูกไหมเครื่องสำอางนะคะ นี่เลยค่ะ กลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดตรงนี้นะคะ ดูให้ชัดๆนะคะ แล้วก็จะมาเลือกดูเนาะ เราก็จะมาดูที่ความสนใจก่อนเลย ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยค่ะแนนก็จะเลือกความงามค่ะ ความงามแล้วจะนี่เครื่องสำอาง คลิกไปที่เครื่องสำอาง อันนี้จะเป็นกลุ่มแบบโดยตรงเลยที่แนนเลือก ก็จะเป็นเครื่องสำอางร้านเสริมสวยแบบนี้ พอเราเลือกความสนใจเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่เราเลือกความสนใจหมดแล้ว เราก็มากำหนดเพิ่ม scope ด้วยพฤติกรรมนะคะ เราก็จะมาเลือกพฤติกรรมกันค่ะ มันจะได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แน่นอนพฤติกรรมของเรานะคะ ถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยแนนก็จะเลือกเป็นคนที่แบบผู้เดินทางบ่อย ท่องเที่ยวบ่อยแบบนี้นะคะ กิจกรรมดิจิทัลมันก็จะเลือกเป็นนี่ชำระเงินกับ Facebook ภายใน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน ก็คือคนที่เคยซื้อของใน Facebook มาแล้ว สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน แล้วก็พฤติกรรมที่สำคัญก็คือพฤติกรรมการซื้อนักช็อปที่มีส่วนร่วมอ่ะเลือกไปด้วยไม่พลาดกันอยู่แล้วอ่ะให้เราไปเลือกที่การเชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ แล้วก็เลือกเป็นนี่ ซี จี เออแล้วก็เลือกไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาเลือกภาษาเหมือนเดิมค่ะอ่ะเสร็จแล้วตำแหน่งการจัดวางนะคะ ถ้าเราใส่งบน้อยแบบนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นการแนะนำไปก่อน เสร็จแล้วนะคะให้เรากดถัดไปค่ะอ่าเดิมแล้วก็ตั้งชื่อโพสต์ของเราเลยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือกโฆษณาค่ะ ใช้ที่มีอยู่แล้ว หรือใครที่จะสร้างเป็นหลังบ้านก็สร้างใหม่แบบนั้นนะคะเอาเป็นลิปสติกอันนี้อ่าแล้วก็เลือกส่งข้อความแล้วก็เลือก template ที่เรามีเพจเนี่ยจะตั้งไว้เต็มเลยเนี่ยข้อความลิปสติกเนี่ยก็จะตั้งไว้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่กลุ่มเป้าหมายค่ะ ตรงนี้นะ กลุ่มเป้าหมายตรงนี้ให้เรามากดตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะคำว่ากลุ่มลิปสติกที่เราตั้งไว้ รูปนี้เนี่ยให้สังเกตที่รูปก็ได้ค่ะ รูปเนี่ยรูปเนี่ยรูปไฟล์งานเนี่ยจะเป็นหัวของแคมเปญส่วนในรูปสี่เหลี่ยมสี่อันนี้สีฟ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย ส่วนในตรงนี้ไอ้รูปหน้ากระดาษนี่คือจะเป็นโพสต์เนี่ยเราก็จะมาสังเกตตรงนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมเราจะทำเป็นสองกลุ่มใช่ไหมก็คือจะมีหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งแล้วก็มาที่กลุ่มเป้าหมายนี่เลยค่ะแล้วก็กดสามจุดนี้นะคะ แล้วก็กดการทำซ้ำด่วนแบบนี้เลยเนี่ยกลุ่มแรกของเรานะคะ นี่เราก็จะมากลุ่มที่สองเราจะเอาอะไร เมื่อกี้เนี่ยก็จะเจาะจงไปเลยใช่ไหมคะว่าจะมีเครื่องสำอางแล้วก็ลิปสติกแบบเจาะจงไปเลยนะคะแล้วก็ scope ไปที่พฤติกรรมอีกทีแต่อันนี้เนี่ยจะเอาเป็นแฟชั่นรวมๆไปเลยเนาะผู้หญิงก็จะชอบเลยแฟชั่นอยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วก็ใส่งบที่สามร้อยเหมือนเดิม อ่าประเทศไทยเหมือนเดิมอายุเท่าเท่าเดิมเพศหญิงเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้ นี่เอาพวกนี้ออกไปนะคะเราก็จะมาเลือกใหม่นะ ความสนใจก็จะเป็นช้อปปิ้งแฟชั่นทั้งหมดเลยอ่ะเสร็จแล้วมา scope กันที่พฤติกรรม นี่ใครจะเอาแบบเหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะมาตั้งใหม่ก็คือมา scope ที่พฤติกรรมตรงนี้ใหม่นะคะ ก็เราก็มาเลือกดูตรงนี้เลยค่ะ พฤติกรรม ผู้ชำระเงิน สามสิบ วัน เก้าสิบ วันนี้ต้องเอาเลย แล้วก็การเชื่อมต่อเครือข่ายตรงนี้ ให้เรามาเลือกที่ สี่จี กับ Wi-Fi นะคะ พฤติกรรมการซื้อนักช็อปที่มีส่วนร่วม การท่องเที่ยวตรงนี้คือผู้ที่เดินทางบ่อยอ่าผู้ที่เดินทางต่างประเทศเป็นประจำผู้ที่เดินทางระหว่างบ้านกับที่ทำงาน อาจจะเลือกคนที่เป็นเจ้าของ iPhone เอ็กซ์ เอส Max อะไรแบบนี้อาจสมมติเลือกไปแบบนี้ ก็ได้นะคะสำหรับเจาะจงที่จะแบบว่าต้องการขายสินค้าที่มีราคาแพงหน่อยสูงหน่อย เราก็อาจจะพฤติกรรมตรงนี้มาเลือกได้ ทุกอย่างที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะอ่าเราก็จะมี สอง กลุ่มนี่จะมีกลุ่มแฟชั่นนะคะ กับกลุ่มลิปสติกแบบนี้เนาะนี่ก็จะเป็นการทดสอบกลุ่มเป้าหมายนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดเผยแพร่เลยค่ะ ก็ให้ดูด้านบนนะคะ อันนี้ที่แนนเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรากดมาที่หน้าแคมเปญแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้แคมเปญของเรา อ่า มันก็จะมีเห็นไหมคะสองกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มแฟชั่นหญิงยี่ห้าสี่ห้ากลุ่มลิปสติกหญิงยี่ห้าสี่ห้าเหมือนกันสองอันนี้ อ่ะก็ให้เรามาเลือกสองอันนี้เลย มันก็จะมีโพสต์อันเดียวเหมือนกัน มาตรงที่โฆษณานี้ เห็นไหม มันก็จะมีโพสต์เดียว โพสต์ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันสองอัน อ่า เพราะมันมาจากอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งมันก็เลยเป็นสองแบบนี้ แต่เวลาเขาเรียกนะคะ เขาจะเรียกเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งแบบนี้นะคะหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งเนาะ อ่ะก็จะเป็นการทดสอบกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะเดี๋ยวแนนจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาด trick ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแนนไว้ด้วยนะคะ